เขียนมันลงมาเลย เขียนเหตุผลว่าทำไมคุณต้องการเรื่องนี้ แล้วไม่ต้องไปนั่งบอกเขาว่าเอ้ยกูจะประสบผลสำเร็จกูจะอย่างงู้นกูจะอย่างนี้ไม่ต้องพูดทำให้เขาดูเพราะถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้หมาเลยนะมึงหมาเลยนะมึง สวัสดีครับผม ยินดีนะครับเป็นเกียรติมากๆเลยวันนี้เราก็เจอกันอีก1วัน เป็น EP ที่เร็วมากนะครับ EP ที่20แล้วครับวันศุกร์ที่4ธันวาคมแล้วครับ2563อีกไม่กี่วันเราก็จะก้าวสู่ปีใหม่2564แล้วนะครับ ปีนี้ จะเป็นยังไง เราก็คงไม่สามารถที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้เลยเพื่อนๆครับก็บอกว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันสามารถทำร้ายเราได้เยอะแยะมากมาย แต่มันจะทำร้ายอะไรใครไม่ได้เลยถ้าคนคนนั้นมีความพร้อม นะครับไม่ว่าจะร่างกายสุขภาพจิตสุขภาพใจและก็สุขภาพกระเป๋าด้วยครับถ้าเราพร้อมทุกอย่างคุณใช่ไหมครับไม่มีสิ่งใดในโลกใบนี้ทำร้ายคนที่เขาพร้อมอยู่แล้วไม่มีสิ่งใดในโลกใบนี้ที่ทำร้ายคนที่ไม่มีคำว่ากลัวนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อวันนั้น EP ที่19เนี่ยเราก็คุยกันหลายเรื่องมากแต่ว่าวันนี้ EP 20 แล้วนะครับก็ อันนี้เป็น24 ปีนะครับ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าวันที่9มกราคม2564เนี่ยเราจะฉลอง24 ปีกัน EP ที่20 วันนี้ผมอยากจะคุยเรื่องอะไรดี เพื่อนๆครับเขาบอกว่า ผมเติบโตมาจนบัดนี้ผมก็กำลังจะ60ละ ผมเจอทั้งความสุขความทุกข์ สำเร็จ ล้มเหลวยิ้มเศร้าหัวเราะแล้วก็คราบน้ำตาหยาดเหงื่อและแรงกายทั้งหมดนะครับแต่เพื่อนๆผมอยากจะบอกว่าถ้าเราคิดคำนึง ถึงคำว่าล้มเหลว นะครับผมว่ามันจะได้รับประโยชน์มากกว่าคนที่มัวแต่มานั่งโอ้อวดความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆจำไว้นะครับ วีรบุรุษ ดูกันที่ผลงาน วีรบุรุษดูกันที่ผลงานนะครับไม่ใช่ดูกันที่คำพูดที่มีคำพูดที่เขาบอกว่าเขาวัดกันที่ฝีมือไม่ได้วัดที่ฝีปากบางคนพูดเก่งมากครับโอ้โหพูดเยอะแยะมากมายเลยแต่ผลงานนี่ไม่ได้เรื่องเลยเพราะนั้นเนี่ยครับคุณครับเราเขาบอกไม่เคยจำคำพูดของใครหรอกเราจำการกระทำที่เขาฝากเอาไว้ต่างหาก เพื่อนๆครับเพราะนั้นเขาบอกว่าสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องละเอียดละออ แต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆเราต้องเอาใจใส่ครับ เมื่อวานนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาบอกว่า คนต้องทำได้ทุกอย่างเพราะว่า ต่างดาว ดาวอื่นมันยังไปได้เลยเพราะเมื่อดาวอื่นมันยังไปได้เนี่ยทำไมมันจะทำไม่ได้นี่เป็นวลีเด็ดมากสำหรับเพื่อนผมคนนั้นก็บอกฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับก็บอกว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนไม่ว่าคุณที่กำลังดูอยู่หรือตัวผมเองนั้น ชีวิตมีระยะเวลาครับ ชีวิตมีระยะเวลาดังนั้นทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมักจะมีความหมายอย่างแน่นอน ชีวิตของเรามีระยะเวลาทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมามีความหมายครับไม่ว่าจะล้มเหลวสำเร็จหรืออะไรก็ตามมันมีความหมายกับชีวิตทั้งสิ้นในเวลาเดียวกันนะครับเขาบอกว่า เมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยชีวิตเราเกิดมาแล้วเราไม่ได้แค่หายใจทิ้งเปล่าๆเมื่อเราเกิดมาแล้วไม่ได้เกิดมาเพื่อรอวันตายเท่านั้นดังนั้นเพื่อเราไม่ได้เกิดมารอวันตายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราจะมีต้องทำเรื่องราวมากมายที่ฝากเอาไว้ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจนะครับนั่นคือการเกิดมาเพื่อความเป็นคน เพื่อนๆครับ จงก้าวต่อไป จงก้าวต่อไปอย่าหยุดยั้งเพราะคนที่หยุดยั้งเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าคนขี้ขลาด มันไม่กล้าก้าวต่อไปแล้วไงแสดงว่ามันกลัวก้าวต่อไปมันก็เลยไม่กล้าก้าวต่อไปแต่เลวร้ายกว่านั้นคืออะไรฮะหยุดยั้งเพื่อนั่งทบทวนแต่เรื่องอดีตอันนี้ยิ่งน่าสงสารมากที่มนุษย์นั่งทบทวนอดีตเขาเรียกคนโง่ผมอยากบอกคุณหน่อยนะคุณถ้าวันนี้คุณมานั่งคิดแต่อดีตเนี่ยคิดแล้วมันมีความสุขหรือไม่มีความทุกข์ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกความทรงจำแต่ถ้าเป็นสิ่งที่แย่เขาเรียกบทเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่ามันมีห้วงเวลาหนึ่งผมเนี่ยนะครับ20 กว่าปีในซูเลียนเนี่ยผมมีห้วงเวลาหนึ่งเขาเรียกว่าเวลาตกอับ ไม่ใช่ตกฟากนะฮะเวลาตกอับ ตอนนั้นผมไม่เข้าใจเลยว่าตอนตกอับเนี่ยผมก็วนแต่นั่งโทษนู่นโทษนี่ตอนนั้นไม่มีสติไงฮะเราก็จะโทษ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 แต่พอผมมีสติผมคิดว่า ช่วงเวลาที่เราตกอับเป็นช่วงเวลาและโอกาสที่ดีที่สุดเลยนะครับที่เราจะเรียนรู้ตัวเราเองเรียนรู้ความเป็นตัวเราเองจากเวลาที่เราตกอับเพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะเวลาที่เราตกอับ เราจะเหลือใครที่จริงใจและเป็นเพื่อนแท้ของเราและคือคนนั้นคือใครเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเรียนรู้ความเป็นตัวเราเองได้ในเวลาที่เราตกอับโดยเฉพาะเวลาอย่างยิ่งเนี่ยครับที่เราไม่ได้รับคุณค่าจากสายตาคนอื่น ผมอยากจะฝากไว้ว่าคุณรู้ไหมครับเจ็บปวดกว่าคำไม่มีความหวังนั่นคือไม่ลืมความหลัง ถ้าวันนี้ คุณไม่ให้อภัยอดีตคุณจะไม่มีวันอนาคตอย่างแน่นอน คุณครับ เราผ่านกันมาผ่านร้อนผ่านหนาวมันเนี่ยเราต้องผ่านเรื่องราวมากมายแต่ถ้าเราโมแต่มานั่งคิดถึงเรื่องเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดมันก็จะไม่มีวันข้างหน้าเลยนะครับเรามีแค่สองมือถ้าวันนี้สองมือเราเนี่ยเราไม่ทิ้งอดีตไปแล้วเราจะเอามือที่ไหนไปคว้าอนาคตได้ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพื่อนๆครับ ผมอยากจะบอกว่า ความอดทนความพยายาม มันเป็นเรื่องสำคัญที่มนุษย์ต้องมีคุณรู้ไหมครับ ทะเลผืนใหญ่ ทะเลอันยิ่งใหญ่ มันสงบเงียบราบเรียบเรามองเห็นแค่นี้เองแต่คุณรู้ไหมว่าพลังอันมหาศาลน่ะมันอยู่ในระดับลึกมันเคลื่อนทีเคลื่อนทีเคลื่อนทีคุณครับก็ถึงบอกสึนามิทีหนึ่งฆ่าคนตายได้มากมายก่ายกองเลยนะเพราะว่าพลังอันมหาศาลของมันนะมันอยู่ระดับลึกจริงๆเพราะฉะนั้นคุณครับเราเนี่ยถ้าเราอดทนในวันนี้เราปลูกเราทำเราพรวนดินเรารอวันหนึ่งครับมันอาจจะยังไม่เติบโตให้เราเห็นแต่ข้างล่างอ่ะมันกำลังเติบโต ข้างล่างมันกำลังเติบโตนะครับมันกำลังชอนชัยลากลึกลงไปเพราะฉะนั้นคุณครับทุกอย่างมันถึงต้องมีเวลาไงคุณจะไปเพศแบบปุ้มปังปุ๊บปั๊บมาถึงปั๊บคุณจะได้อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับอะไรก็ตามที่คุณได้ในรวดเร็วเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติมันอยู่กับเราไม่นานหรอกครับแล้วอันนั้นเราเรียกว่าการหลอกลวง เพื่อนๆครับเขาบอกว่า เมื่อมีความอดทนแล้วทะเลอันราบเรียบแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าความมั่นใจ นะครับความแน่วแน่เป็นเรื่องสำคัญมากคุณรู้ไหมครับเราเกิดมาเป็นคนนะ ตอนที่ผมตกอับเนี่ยนะแล้วผมมีสติปุ๊บเนี่ยผมจะคิดทันทีเลยว่าเฮ้ย เราต้องมีความมั่นใจอ่ะเราต้องมีความแน่วแน่แน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องอะไรแน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้องการ คุณต้องการอะไรคุณต้องแน่วแน่สิ่งเหล่านั้น มนุษย์ทุกคนมันต้องมีเป้าหมายคุณรู้ไหมบางคนเนี่ยมองไม่เห็นเป้าหมายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางที่มันจะถึงเป้าหมายไม่ใช่ไม่มีเป้าหมายนะเผอิญมันเจอทางโค้งคุณเลยมองไม่เห็นอีกถนนเส้นหนึ่งต่างหาก ผมก็เลยคิดว่าจะชนทางตันละไปไม่ได้ละเพราะฉะนั้นคุณครับผมเนี่ยมั่นใจและผมแน่วแน่เมื่อตอนที่ผมตกอับเวลาผมตกอับผมมั่นใจแน่วแน่ว่าผมต้องไปให้ได้และผมต้องการอะไรในชีวิตแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแน่วแน่และมุ่งมั่นมัน ในเวลาเดียวกันเมื่อจิตใจของคุณแน่วแน่และมุ่งมั่นแล้วคุณต้องมีอะไรรู้ไหมคุณต้องเขียนมันออกมา เขียนมันออกมาเลยเขียนเหตุผลว่าทำไมคุณต้องการเรื่องนี้ เขียนออกมาด้วยเหตุผลว่าทำไมคุณต้องการเรื่องนี้และความยิ่งใหญ่มันจะเกิดขึ้นได้ไหม เมื่อคุณเขียนเหตุผลนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะเหตุผลเนี่ยเหตุผลที่คุณต้องการเนี่ยมันจะเป็นเชื้อเพลิง ที่ยัดเข้าไปในเตาไฟแห่งความสำเร็จของคุณ สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่เขียนออกมาเนี่ยคุณครับตอนนั้นนะตอนที่ผมตกอับเนี่ยผมก็พยายามจะเขียนออกเป็นจดหมายเลยนะว่าจริงๆแล้วชีวิตผมต้องการอะไร ผมต้องการแบบไหน หรือผมจะหายใจทิ้งเปล่าๆแล้วก็ผมมีเป้าหมายอะไรผมมีใครคือแรงบันดาลใจผมเขียนออกมาหมดเลย เมื่อคุณรู้ไหมหนึ่งละเมื่อเรามีจิตใจที่แน่วแน่ สองเราเขียนมันออกมาแล้ว นะครับคุณรู้ไหมการเขียนสำคัญนะเพราะมันเป็นการบอกเล่าถึงความรู้สึกของคุณออกมาเป็นตัวอักษรในเวลาเดียวกันเมื่อจิตใจมุ่งมั่นเราเขียนมาแล้วเราต้องลงมือทำ จงลงมือทำเขาบอกว่า ทำ 100% ในสิ่งที่คุณรู้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ 100% ในสิ่งที่คุณทำ ไม่มีใครรู้เลย 100% เลย 100% ในสิ่งที่คุณรู้ คุณรู้อะไรคุณทำไปก่อน แต่ถ้าคุณจะรอจนสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยแล้ว 100% มันไม่มีทางไปได้ นะฮะเพราะฉะนั้น การที่เราได้ลงมือทำ ในสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันจะค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ มันจะทวีคูณไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆหายใจที่เปล่าๆเนี่ยนะครับผมบอกคุณได้เลยนะมันมีแต่วันที่จะอับเฉาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณจะจบนะฮะเพราะฉะนั้นคุณอย่าปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยเพพังไปกับอดีตที่มันทำให้เราตกอยู่ในความทุกข์เพราะฉะนั้น ทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็น เพื่อนๆครับ เขาบอกว่าความอดทน ความอดทนและความอดกลั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงความอ่อนแอความอดทนและความอดกลั้นนั่นคือพลังครับมันเป็น power เป็น powerful มากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณรู้ไหมสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สัก 3-4 ข้อข้อที่1เลยก็บอกว่า จงบอกลูกของคุณว่ามึงทำได้ แล้วพ่อเชื่อใจมึง เหมือนกันครับคุณบอกลูกทีมคุณ ผมเป็น upline คุณผมเชื่อว่าคุณทำได้และผมจะสนับสนุนคุณคุณต้องเชื่อเพราะฉะนั้นคุณต้องสอนลูกคุณว่าเฮ้ยมึงเก่งมึงกล้ามึงเจ๋งนะมึงทำได้กูเชื่อใจมึงคุณรู้ไหมคำพูดพวกนี้มันสร้างความฮึกเหิมเขาบอกว่าความฮึกเหิมน่ะมันเป็นโรคติดต่อถ้าคุณฮึกเหิมเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับคนที่มาติดตัวเราใกล้ตัวเราเนี่ยแวดล้อมตัวเรามันจะฮึกเหิมไปด้วยเมื่อไหร่ก็ตามวันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ่อนแอเนี่ยคุณปวกเปียกหมดแรงเศร้าคุณรู้ไหมทีมงานคุณจะเป็นงั้นหมดเลยลูกของคุณจะเป็นงั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องไม่อยากให้ลูกเรานะครับซึ่งเป็นคนในครอบครัวเราเนี่ยต้องดูอ่อนปวกเปียกปั๊บคุณต้องเข้มแข็งทุกเวลานะครับคุณต้องเข้มแข็งทุกเวลาในเวลาเดียวกันลูกทีมเราอยู่ในธุรกิจซูเลียน ทีมงานเหมือนกันครับทีมงานถ้าเกิดคุณอ่อนปวกเปียกโอ้ยฉันเป็น upline ไม่ไหวแล้วฉันคงสู้ไปไม่ได้แล้วมันคงไม่ใช่เราแล้วนะครับพวกเธอทำนะฉันจะไปทำไร่ไถนาแล้วฉันจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วฉันจะไปขายส้มตำฉันจะขายชาไข่มุกแล้วฉันคงทำไม่ได้แล้วฉันนั่งร้องห่มร้องไห้เนี่ยคุณจบ ลูกทีมคุณจะโดนพวกนี้เป็นเชื้อโรค เป็นวัคซีนแห่งเชื้อโรคที่คุณได้ฉีดไปให้พวกเขาไง เพราะฉะนั้นคุณอย่าฉีดวัคซีนที่เป็นเชื้อโรคให้กับลูกๆอันที่สองเขาบอกว่า อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับพอคุณบอกถึงความเป็นลูกๆแล้วอันที่สองเขาบอกว่าอะไรที่ไม่ต้องเสียเงินหรือไหมรอยยิ้ม คุณรู้ไหมครับเรารอยยิ้มของเราเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินสักสตางค์แดงเดียวเลยเพราะนั้นยิ้มครับ เขาบอกว่าคนที่ยิ้มสวยที่สุดคือยิ้มได้เมื่อภัยมา เป็นรอยยิ้มที่สวยที่สุดเป็นรอยยิ้มรวมคราบน้ำตาเอ้ยคุณมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากนะคำนี้ตอนแรกผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีจริงนะแต่วันที่ผมตกที่สุดเลยนะ แล้วผมยืนร้องไห้ กับกระจกนะ แล้วผมยิ้มผมรู้สึกว่าตาที่มันฉ่ำไปด้วยน้ำตา กับรอยยิ้มที่ยิ้มมามันทำให้เรารู้สึกแม่งโคตรสู้อ่ะ เฮียไม่สู้เหรอถ้าไม่สู้คนข้างหลังจะเป็นยังไงเพราะนั้นยิ้มให้ได้เมื่อภัยมาอันที่สามเขาบอกว่าอันที่สามเขาบอกว่า ปากของมนุษย์นะ ปากของคนอะเร็วกว่า 4G ดีดีไม่ดีเดี๋ยวนี้เร็วกว่า 5G ด้วยนะปากคนอะเพราะนั้นคุณครับอย่าเชื่อทุกๆเรื่องในสิ่งที่คุณได้ยินพระเจ้าสร้างให้เรามีหนึ่งปากกับสองหูนะครับแล้วก็สองตาเพราะนั้นมองให้มากฟังให้มากพูดให้น้อย แล้วไม่ต้องมานั่งบอกเขาว่าเอ้ยกูจะประสบผลสำเร็จกูจะอย่างงู้นกูจะอย่างนี้ไม่ต้องพูดทำให้เขาดูนะครับเพราะถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้หมาเลยนะมึง ใช่ไหมอันสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ ถ้าใครก็ตามมากอดคุณ ถ้าใครก็ตามมากอดคุณ คุณจงปล่อยอ้อมกอดนั้น เป็นคนสุดท้ายอย่ารีบปล่อยให้เขาคลายอ้อมกอดนั้นด้วยตัวเขาเองก่อนนะครับแล้วเราสร้างความอบอุ่นให้กับเขาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเบสิกมากกับสัจธรรมของชีวิตนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้เป็นโค้ชผมไม่ได้เป็นครูผมไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชผมไม่ได้เรียนการเป็นครูสอนอะไรทั้งสิ้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตผม ตลอด23ปีของธุรกิจซูเลียนนะครับเพื่อนๆครับสุดท้ายแล้วอยากจะฝาก FC ที่เป็นสาวๆของผมหน่อยนะครับ สุภาพสตรีทุกท่านครับคุณฟังผมดีๆนะ คุณฟังผมดีๆนะสุภาพสตรีทุกคน อย่าปล่อยให้เขาคนนั้น อย่าปล่อยให้เขาคนนั้นมาบอกว่าเขาไม่ต้องการคุณเป็นครั้งที่สองนั่นแสดงว่าคุณนี่นะครับไม่ยอมปล่อย นะครับคุณครับไม่รักก็คือไม่รัก ไม่เกลียดก็คือไม่เกลียดไม่ชอบก็คือไม่ชอบความรักกับความดีมันต่างกันนะบางคนบอกฉันจะทำความดีเพื่อให้เขารักฉันทำไมฉันดีเขาเยอะแยะทำไมเขาไม่รักฉันเฮ้ยความรักกับความดีมันคนละเรื่องว่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นคุณครับเราผมบอกคุณนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนที่คุณต้องรักที่สุดเนี่ยไม่มีใครเลยตัวเองเพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับคนที่จะอยู่กับคุณเป็นคนสุดท้ายก็คือตัวคุณเองเพราะนั้นรักตัวเองให้มากๆผมบอกคุณนะรักตัวเองให้มากๆใครไม่รักเราช่างมันนะครับขอให้พ่อแม่เราพี่น้องเรารักเราก็พอนะครับแล้วผมบอกคุณนะรักตัวเองสร้างชีวิตด้วยตัวเองพอมีชีวิตดีๆปุ๊บมีเงินปุ๊บเป็นสายเปย์ด้วยตัวเองวนอยู่กับอย่างเงี้ยแม่งโคตรเนี่ยเขาเรียกว่าโคตรภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองเลยนะฮะผมเห็นผู้หญิงหลายคนเลยที่มีความเป็นเรียกว่าเป็นผู้หญิงนักรบอะที่ไม่กลัวเลยนะครับก็มีผู้หญิงหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับคนที่มาดูแลบ้านให้ผมก็คนหนึ่งนะ พ่อก็เสียแม่ก็เสียพี่ก็เสียน้องก็กำลังป่วยหนักตัวเองก็ต้องทำงานแต่เขาเนี่ยครับผมไม่เคยเห็นมีน้ำตาเขามีแต่คำว่าสู้สู้สู้ผู้หญิงอย่างเงี้ยน่ายกย่องเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่อยากให้คุณเป็นหนึ่งในคนผิดหวังแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ผิดหวังก็ตามเราต้องเลือกที่จะปล่อยคุณว่าทุกวันนี้นะชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันเจ็บปวดเพราะอะไรมามันเจ็บปวดเพราะว่าคุณมัวแต่กำในสิ่งที่สมควรจะปล่อย นะครับแต่คุณดันเสือกปล่อยในสิ่งที่คุณสมควรจะต้องกำชีวิตมันก็เลยมีความทุกข์ไง นะฮะโอเคอันนี้ก็คือ EP ที่20ของวันศุกร์ที่4ธันวาคม2563อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับหรือจะกด love ก็ได้นะฮะถ้าอยากจะสนับสนุนกันก็กด Subscribe ถ้าอยากจะให้ดังไปทั่วโลกก็ช่วยสั่นกระดิ่งหน่อยครับ EP 20 แล้วขอให้ดังทั่วโลกเลยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่ได้ชม Facebook นี้เนี่ยครับแล้วก็คลิปใน YouTube นี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP ที่ 21 ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ไม่ลืมนะครับ24 ปีครับ9 มกราคม 2564 ครับนี่เป็นอีกหนึ่งโลโก้นะครับทั้งหมดเรามีเสื้อเนี่ย4แบบ4สไตล์4โลโก้ครับ วีรบุรุษ วัดกันที่ผลงาน ไม่ใช่แค่คำพูด ดังคำที่เขาว่า ดูกันที่ฝีมือ ไม่ใช่ดูกันที่แค่ฝีปากเท่านั้น ฝากไว้ให้คิด